ตังหน่อยอะไรนะคะ โอ้โห มันยืมมันยืมมาอย่างนี้ได้เลยเหรอคะ
ยืมแต่ผ่านป้ายไฟ
อ๋อเขา ไม่ใช่ สายตาสั้น สายตาสั้นเขาเขียนว่ามีนตาใช่ไหม
นะเขียนว่ามีนตา
อ๋อ ตกใจคิดว่าเอออะไรยืมตังอะไรกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มาว่าจะเข้าเพลงซึ้งๆช้าๆนะคะ กลายเป็นตลกไปเลยทีนี้นะคะ อยากร้องเพลงนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีด้านโน้นนะคะ เพราะมินคิดว่าเพลงนี้น่าจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยได้มารู้จักกับหนูเด็กผู้หญิงที่ชื่อมีนตราอินทิรามากเพิ่มขึ้นนะคะ เพลงนี้ เพราะว่ามันมีมันมีช่วงหนึ่งมันเป็นแบบเขาเรียกว่าไวรัลใน TikTok อยู่อะไรเงี้ยเออเปิดไปช่องไหนก็โอ้ได้ยินแต่เสียงตัวเองช่วงนั้นชื่นใจมากๆชื่นใจมากๆเลยนะคะ ก็เลยเรียกได้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายนะคะ อีกเพลงหนึ่งในชีวิตของหนูนะคะ เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินน่าจะรู้จักนะคะ แล้วก็น่าจะร้องตามกันได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ร้องได้อยากให้ช่วยกันร้องดังๆด้วยละกันวันนี้นะคะ วันนี้ใครมาเป็นคู่บ้าง ใครมาเป็นคู่บ้าง อ๋อ น่ารักมากเลยอ่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ยคนที่มีแฟนแล้วคนมาเป็นคู่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้ายกมือ เออเสียเรตติ้งไงนึกออกป่ะมาคอนเสิร์ตแล้วแบบนักร้องถามใครมากับแฟนกับอะไรแล้วยกมือเนี่ย
ทุกวันนี้ผมไปทำงานผมก็ไม่เคยพาแฟนไปอยู่แล้ว ต่อครับผม
ฮะแค่นี้เลยอะ
แค่นี้
อะไรวะ นี่ยกมือถือว่าน่ารักมากๆนะคะ ถือว่าให้เกียรติคนข้างๆเรามากๆนะคะ เพลงนี้นะคิดว่าทุกคนน่าจะร้องตามกันได้แหละนะคะ ร้องได้ช่วยกันนะ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า เราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้ คำตอบ วันที่ได้คำตอบค่ะมอบให้กับทุกท่านที่อยู่ด้วยกันวันนี้เลยนะคะ ขอบคุณดาวดวงน้อยๆด้านหลังนะ เดี๋ยวจะมีช่วงให้เปิดอยู่นะ น่ารักมาก โบกไม้โบกมือด้วยกัน วันที่โชคชะต ไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆ ร่วมทุกข์มากกว่าสุข ก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เราได้คำตอบ ขอบคุณ ทุกคนร้องตามเพลงนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะ ได้อยู่นะเพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อกี้เห็นยกขึ้นมาแล้วถ้างั้นชวนทุกคนวันนี้นะคะมาอยู่ท่ามกลางทะเลดาวด้วยกันสักหน่อยดีไหมคะ น่ารักมากน่ารักมากนี่เห็นไหมคะเพียงแค่ทุกคนหยิบโทรศัพท์นะคะแล้วก็ เปิดแฟลชแล้วชูขึ้นมาเพื่อที่จะได้ร่วมบรรดาวดวงน้อยๆด้วยกันในค่ำคืนนี้นะคะนี่นักดนตรีเราทำ นะคะ ได้อีกไหมดาวจ๋าด้านหลังด้านหลังด้านหลัง อ่า พี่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 ทีมไฟค่ะมินขออนุญาตแบบหรี่ลงสุดๆเลยได้ไหมคะเพื่อที่จะได้เห็น ดาว ชัดเจนในค่ำคืนนี้ขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ น่ารักมากมาเราร้องท่อนนี้พร้อมกันนะหนึ่งสองสามมาแต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้น่ารักมากแต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า ก็ได้รู้และได้เข้าใจว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้ คำตอบ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลย ขอบพระคุณค่ะวันที่ได้คำตอบโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะสวยงามมากเลยทะเลดาวของเราค่ำคืนนี้อยากให้ทุกคนมายืนบนเวทีแล้วก็แบบได้เห็นภาพเดียวกันกับที่มีนเห็นนะคะ ชื่นใจชื่นใจนะคะ